ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาคอลลาเจนเปปไทด์1200 plus โคเอนไซม์ Q10
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 40 นาทีรายการสดนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับช่วยกันตามหาเด็กหายสักครั้งหนึ่ง เป็นเด็กอายุ2 ขวบนะครับชื่อน้องเนยเด็กหญิงกิติมาสาวก เดี๋ยวภาพท่านผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ ปู่ของเด็กนะครับก็คือลุงแจ่มสาวกนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี่แหละ ไปขอให้ชาวบ้านละแวกนั้นช่วยกันหาภาพของพี่เลี้ยง ซึ่งพาเด็กหายไป เด็กคนนี้คือน้องเนยอายุ2 ขวบนะครับหายออกไปตั้งแต่วันที่2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาถึงวันนี้เกินกว่าครึ่งเดือน โดยพี่เลี้ยงเด็ก โดยที่คุณปู่เนี่ยนะฮะนั่งอยู่กับผมนะครับคุณแจ่มสาวกนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็น้องสาวของคุณปู่นะครับคุณจินดาวันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นย่าน้อยของน้องเนยก็แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ ทั้งคู่เนี่ยพยายามจะออกตามหาหลาน2 ขวบอย่างที่ว่า โดยที่หลานเนี่ยไปกับพี่เลี้ยงนะครับหรือพี่เลี้ยงเอาตัวไป ปู่ของเด็กเนี่ยเก็บของเก่าขาย ย่าน้อยเนี่ยทำร้านอาหารเล็กๆนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาเลี้ยง ถามว่าพ่อแม่ของน้องเนยไปไหน ก็ พ่อของน้องเนี่ยทิ้งให้ปู่เลี้ยงแต่ยังเป็นตัวแดงๆก็คือยังเล็กๆเพราะฉะนั้นด้วยความที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายก็ไม่มีเวลาเลี้ยง ก็อุตส่าห์นะครับ หาเงินหาทองเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยไปจ้างเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าสำราญประเสริฐสุข เลี้ยง ก็หาเงินหาทองเดือนละ 3,000 ไปจ้างเลี้ยง ปรากฏว่าช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มขาดมือ เงินขาดมือ ก็เอาแต่ผ้าอ้อมกับนมไปให้เนี่ยนะ ล่าสุด2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พี่เลี้ยงกับน้องเนยก็หายไปเลย โทรศัพท์ล่าสุดวันที่2 พฤศจิกายนเนี่ย รับสายบอกว่าอยู่ที่จังหวัดระนอง พยายามจะขอให้เอาหลานมาคืนก็บ่ายเบี่ยงจากนั้นมือโทรศัพท์มือถือก็ติดต่อไม่ได้ น่าจะอยู่ที่ระนองหรือไม่ประการใดนะฮะ โดยที่คุณปู่เนี่ยกลัวที่สุดก็คือเหมือนกับมีคนบอกเล่ากันว่าพี่เลี้ยงเนี่ย เคยมีประวัติพาลูกของตัวเองเนี่ยไปขอทาน เพราะฉะนั้นวันนี้นั่งอยู่ในห้องส่งกับผมเนี่ยฮะ ตกลงคุณปู่ฮะ
ครับผม
หายไปตั้งแต่วันที่2
ครับวันที่สองครับ
มีเค้าลางก่อนหน้านี้ไหม
เขาเคยบอกจะขอไป ต่างจังหวัดจะไปเที่ยวชายทะเล แต่ผมไม่อนุญาตให้ไปครับเพราะห่วงหลาน
เขามาบอกว่าไง
เขาบอกขอเอาไปเที่ยวไปถ่ายรูปไปเล่นชายทะเลครับ
ที่ไหนยังไงบอกไหมตอนนั้น
เขาบอกจะไปต่างจังหวัดระนองแต่ผมไม่รู้ระนองอยู่ไหนมันไกลหรือไกลผมไม่รู้แต่ผมห่วงหลานไม่อยากให้ไป เดี๋ยวจะไปไข้เป็นหวัดหรือไปอะไรขึ้นมาผมก็ห่วงหลาน
แล้วก็ไม่ได้ให้ไป
เขาก็ไม่ให้ไปแต่ก่อนตอนที่จะย้ายไปเดือนหนึ่งก่อนที่จะไปตอนที่สองเดือนหนึ่ง
นี่นานหรือยัง แล้วก็ไม่ได้ให้ไป
หลังจากนั้น ไม่ไปหลังจากนั้นเขาก็ไป ทำงานที่อื่นข้างนอกไม่กลับบ้าน3 คืน 4 คืนกลับที2 คืน 3 คืนกลับที
แล้วก็เอาเนยไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยครับ
เขาบอกไปทำไมฮะ
ก็เอาไปทำงานก็เอาไปด้วย
เอาไปด้วย
เอาไปด้วย
ฮะแล้วล่าสุด
เขาต้อง ล่าสุดก็เขาต้องการที่เอาไปด้วยเขาต้องการจะเลิกกับผัวเขา แล้วลูกสาวเขา ก็ติดผู้ชายคนหนึ่งอะพม่านะเขา ก็ชอบกันอยู่
ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับการเอาลูกเราเอาหลานเราไปแล้วเขาจะเลิกกับสามีเขา
เขากลัวว่าเขาก็รักของเขาด้วยเขากลัวผมมีคนเลี้ยงเขาเลยเอาไปเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เอาไปเพราะมันไกลเกินไป ที่เขาเอาไปเขากลัวผมไม่มีคนเลี้ยงแต่เขาก็รักเด็ก
ฮะ
แต่ผมไม่อยากให้เอาไปเพราะมันไกลถ้าอยู่ไปแค่วันสองวันผมก็คิดถึงแล้วแต่นี่มันไปไกลถึงระนองผมไม่รู้ว่าระนองมันอยู่ใกล้หรือไกลผมไม่รู้
แต่ วันที่2เนี่ยหายไปเฉยๆหายไปเฉยๆเลย
ไปวันที่สอง ครับแล้วจึงยังติดต่อได้วันที่สองติดต่อได้ตอนเย็นที่สามติดต่อได้จากวันที่สี่แล้วติดต่อไม่ได้แล้วครับ
แล้วลุงติดต่อยังไง 2ติดต่อได้3ติดต่อได้
ครับ
บอกติดต่อทางโทรศัพท์ใช่ไหมฮะเขาว่าไง
ครับ เขาบอกว่าอีกไม่นานจะกลับมาที่ตป่าจะกลับมา ผมก็จะกลับมาก็ดีจะกลับเมื่อไหร่ก็บอกเดี๋ยวจะกลับมา
ฮะแล้ววันที่3
สามก็ติดต่อได้สี่ติดต่อไม่ได้แล้วครับ
มือถือติดต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เขาบอกโทรศัพท์จมน้ำโทรศัพท์จมน้ำทำไมให้พวกพม่าโทรมาหาผม ถ้าเผื่อเขาอยู่ที่นั่นถ้าเบอร์พวกพม่าไม่รู้จักเบอร์ผมเขาจะโทรมาหาผมได้ไง เขาก็โทรติดต่อไม่ได้ผมต้องการคุยกับคนเลี้ยงเด็กเขาก็ไม่ยอมให้คุย
อ๋อให้คนพม่าโทรมาบอกว่า
โทรมา คุยเป็นภาษาเขาผมฟังไม่รู้เรื่องพม่า
แล้วโทรมาบอกฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เพลงโรเล่โรเล่จนโดนเงินผมเติมเงิน60 บาทได้เงินหมดเลย ผมไปเติมอีก60 บาทก็เหลือที่8 บาทก็ไม่ยอมมาคุยกับผม ผมยังนึกว่าเขามีพิรุธอะไรเปล่าถึงไม่คุยกับผม
แล้วไปฟังมาจากไหนว่าเขาเคยเอาลูกสาวเขาไปขอทาน
ไม่รู้มีคนก็บอกผมไม่รู้จริงไม่จริงผมไม่เห็น
ก็เลยกลัว
ครับก็กลัว พอ
ฮะ
ไปอย่างนี้ไปไกลอย่างนี้ผมก็ห่วงหลานครับ แต่มีคนก็บอกผมไม่เห็นว่าจริงไม่จริงผมไม่รู้
ฮะ ก็เป็นว่าขาดการติดต่อไปหลังวันที่3เนี่ยติดต่อไม่ได้เลย
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ย19แล้ว
ครับ
ก็16วัน ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
ครับ
นะฮะแล้วคุณลุงแน่ใจว่าคงเอาหลานเราไปแน่ละ
ครับ แล้วเมื่อวานนี้นักข่าวเขาไปทำเรื่องที่วัดสแก
ครับ
ผมก็โทรไปติดต่อกับผัวเขา
อืม
เขาบอกว่าเขาติดต่อกับเมียเขาได้
อืมอืม
เขาว่าจะเอาเด็กมาคืนให้วันที่ 20แต่ทำไมก็ติดต่อกับผัวก็ได้ทำไมไม่มาโทรมาหาผมบ้างผมก็มีเบอร์กับเขาอยู่
ฮะ อ่า
ทำไมผมคุยกับผมไม่ได้
ฮะ
ก็นัดมาเลยว่าจะให้วันไหนก็คืนวันไหนก็บอกมา
เออ
ทำไมจะต้องมีพิรุธอย่างนี้
ฮะ ทำไมลุงผูกพันกับเนยแล้วเกิน
ก็เป็นหลานครับ ลูกของลูกชาย
2 ขวบ
ครับ ลูกของลูกชายแม่ก็ทิ้งไปตั้งแต่เดือนกับ7 วันผมก็เลี้ยงมาจนถึงขนาดนี้
แล้วลูกชายอ่ะ
ลูกชายไม่มาเลย5 เดือนก็ไม่มาหาเลย ผมก็เก็บของก็ได้วัน100 กว่าบาทก็พอเลี้ยงพอกินไปพออยู่ไป เติมน้ำมันมั่งค่านมมั่ง
เก็บของนี่ก็คือวันละเก็บของเก่า
บางทีก็100 กว่าบาท100 กว่า
เก็บยังไงเก็บตามขยะเนี่ยเหรอ
เก็บตามขยะบางทีร้านค้าเขาให้ผู้จัดการโรงงานก็ให้ยามก็ให้เขาให้ส่วนเก็บไม่ค่อยได้แล้วนอกจากเขาให้ส่วนมาก
โทษนะฮะลุงเก็บได้วันหนึ่งเท่าไหร่ขายได้เฉลี่ย
บางทีก็150 160 บาทบางทีก็170 บาท
วันหนึ่ง
วันหนึ่งบางทีก็ไม่ได้100 กว่าบาท
นะฮะ คือถ้าลุงเก็บทุกวันวันละ150 170เนี่ย100ลุงต้องจ่ายไปค่าจ้างเลี้ยงหลานแล้วนะ
ครับ
ถ้าเดือนละ 3,000 ถูกไหม
บางทีก็ไม่ได้ 150ครับบางทีก็ไม่ได้
ทำไมผูกพันกับหลานคนนี้แล้วเกิน
ก็ รักเขามากครับ บางทีลืมเขาไม่ได้ทิ้งเขาไม่ได้เลี้ยงมาแต่เล็กแล้วก็เลี้ยงเขามาแต่ ก็ทิ้งเขาไม่ได้ ขนาดน้ำท่วมเนี่ยผมป้อนให้เขากิน
คือ
เขายังเอาในปากให้เขามาป้อนปากผม
ยังไงนะ
ผมเอาข้าวป้อนใส่ปากเขาครับผมยกมือไหว้พวกที่พายเรือไปมา
ครับ
ขอนมให้หลานเขาเอาข้าวมาให้ผมต้มข้าวต้มให้เละๆแล้วป้อนให้หลานกินน่ะ
ตอนน้ำท่วม ครับ
หลานก็เอาล้วงในปากก็กลัวปู่จะมีกันก็มาใส่ปากผม นี่แหละถึงผูกพันอย่างนี้
น้ำท่วมนี่คือปลายปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ตอนที่มี
ใช่ครับ
คนมาช่วย
ครับผมไม่มีอะไรเหลือมันไปกับน้ำหมดทุกอย่าง
ก็จำภาพตอนที่เราป้อนข้าวเขาเขาก็เอาข้าว
ข้าวในปากเขาใส่ปากผม
เอาป้าข้าวในปากเขาที่ปู่เนี่ยป้อนให้เนี่ย
ครับ
เอากลับมาใส่ปากปู่
เขาก็ล้วงจากปากเขามาใส่ปากผม บ่อยครั้งเลยผมก็กินทั้งน้ำตาที่เขาป้อนให้ผมกินผมก็ป้อนเขากินเขาก็ล้วงในปากมาให้ผมกินก็เป็นอย่างเงี้ยจะบ่อยครั้งเลย
เหมือนกับว่าปู่เอาไปกินเถอะ
ครับไม่รู้เขาล้วงจากในปากเขาล้วงจากในปากเขามาใส่ปากผม เขาล้วงจากในปากเขา ผมก็เห็น
แม่เนี่ยทิ้งเขาไว้ กับพ่อ ตอนนั้นใช่ไหมฮะตอนที่เขาเดือนกับ7
ครับ
วัน
เดือน7 วัน
ตัวอย่างแดงเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วปู่ก็เลยเลี้ยงเขา
เลี้ยงเขาคือไปจ้างคนเลี้ยงคนแรกเนี่ยวสิงห์ พอเลี้ยงมาเขาได้เดินได้ ก็เริ่มทะเลาะกันก็เลยพอทะเลาะกันผมไม่มีคนเลี้ยงก็เลยมาจ้างคุณสำราญเลี้ยง หลัง
ฮะ ทำไมไปไว้ใจเขาหรือว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาทีแรก
ครอบครัวเป็นเห็นเป็นว่าบ้านไกลเรือนเคียงก็มันคงไม่มีปัญหาอะไร
ก็จ้างเขาเลี้ยง
ครับผม
เก็บของเก่าแทบตาย
ครับ
เกือบทั้งหมดต้องเอาไปเป็นค่าเลี้ยงหลานเนี่ยนะ
ครับผมบางทีก็ไม่ได้กิน
แล้วกินอะไร
มาม่า บางทีก็ไปกินบ้านแม่ น้องสาวก็ให้กิน
ฮะ แล้วพ่อของเด็กก็มาหายไป5 เดือนก่อน
ครับผม
พ่อเขาก็ไม่ได้เลี้ยง
ไม่เลี้ยงก็มาอาศัยผมด้วยต่างหากอาศัยกินอยู่กับผมด้วย ก็เลี้ยงทั้งลูกเลยทั้งหลานด้วย ครับผม
แต่ว่าเนยเนี่ยน่ารัก
ครับผมเหนื่อยก็ทนมาผมอดก็ยอมครับ เพื่อลูกเพื่อหลานผมก็ทนได้
ฮะ นี่เป็นน้องสาว
น้องสาวครับ
ช่วยเลี้ยงแม่ ป้า
มันไม่มีเวลาจะเลี้ยงอ่ะเพราะว่าทำงาน
ทำงานเหมือนกัน
ก็ได้ไม่เท่าไหร่
แล้วเห็น ความผูกพันของลุงของปู่กับหลาน ย่าคงเห็นตลอดเนี่ย
เห็นค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เขาก็ลำบาก บางครั้งก็เรียกให้เขากินข้าวเขาก็ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เขาคิดถึงหลานเขา
หลังจากที่หายไปเนี่ย
จ้ะ
เป็นยังไง
ก็แบบเขาเลี้ยงเขาไว้ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่แบบเบอก ถ้าหลานเขาไม่อยู่เงี้ยเขาก็คิดถึง
เขาคิดถึงยังไงบ้าง
เขาคิดถึงแบบหลานไม่อยู่เงี้ยคนเลี้ยงเขาไปเงี้ย แบบเขาเลี้ยงเขาไปแล้วก็ ไม่เป็นนังกินข้าวกินปลาเลยเนี่ย
ก็คือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใช่ค่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ใช่ บางครั้งก็ไปบ้านเรียกให้กินข้าว เขาก็ไม่กิน เขาก็ไม่ยอมกิน
ครับ
เขาก็ยอมอดเอา ไอ้ฉันก็บอกว่า ไม่ต้องไปอดเดี๋ยวก็หลานก็กลับแล้ว เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะได้มา ฉันก็กล่าวว่าถ้าหลานมาเด็กฉันก็จะเลี้ยงเอง
คือถ้าคราวนี้กลับมาเนี่ย คราวนี้ถ้ากลับมาได้เนี่ยนะ
จ้ะ
ย่าจะช่วยเลี้ยงแล้ว
จ้ะแล้วฉันก็ไม่ไปไหนแล้วจะเลี้ยงหลาน แต่กลับมาคราวนี้ก็ไม่จ้างใครแล้วก็จะเลี้ยงเองแล้ว
ครับ
เนี่ยที่ไว้ใจเขาดีก็สนิทกับเขามาก
สนิทยังไง
ก็แบบเคยไป คุยกับเขาเล่นกับเขาอย่างเงี้ยสนิทกับเขามากคนที่ให้เลี้ยงเนี่ย เราไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ มาตอนหลังก็ดูแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้ว ฉันก็ หมดอะไรแต่อยากเลย เขาเคยมีประวัติอยู่แล้ว
เราเพิ่งรู้หรือไงรู้มาก่อน
ก็ฉันเพิ่งจะรู้จากที่วัดสแก
เขาบอกว่า
เขามีประวัติอยู่แล้วเขาเคยพาลูกเขาไปขอทานไง ตามสะพานลอยอะ
โอ้ชาวบ้านว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ย่าน้อยก็เลยกลัวแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
กลัวเอาหลานเราไปขอทาน
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นห่วงพี่ชายด้วย กลัวลุง
ครับผม
กลัวว่าจะเอาน้องเนยไปขอทาน
ครับก็กลัวครับ กลัวไม่ได้กลับด้วยกลัวไปขอทานด้วย
แล้วทำยังไงในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เขาหายไปก็พยายามติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างล่าสุดติดต่อไม่ได้เนี่ยนะ
ไม่ได้เลยครับ
แล้วลุงออกตามหายังไง
ก็ ไม่ได้ไปไหนเขาก็เก็บของแล้วพยายามให้คนโน้นคนนี้ช่วยติดต่อให้
ฮะ
พยายามคนที่รู้จักมั่งร้านมอไซค์มั่งเขาก็ช่วยติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
ครับ สำราญประเสริฐสุขจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะฮะ คุณเอาหลานเขาไปเนี่ย เอากลับมาคืนเถอะ พี่เลี้ยงคนขวาสุดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอนนี้มัน16 วันแล้ว แล้วปู่เขาไม่ได้กินไม่ได้นอนเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ้าวย่าน้อยคงจะเป็นพยานได้ว่าสภาพของปู่เป็นยังไง คือมาเนี่ยเหมือนโทษนะฮะคุณปู่ฮะ
ครับผม
มาหาผมเนี่ยเหมือนไม่มีวิญญาณเลยนะเนี่ย
ยังไม่ค่อยกินข้าว
ครับ
คือเดินเม่อๆมาหาผมเนี่ย ฮะ
ครับ คิดถึงหลานครับ คิดถึงหลาน อยากให้หลานกลับมา อยากให้กลับมา กลับมาให้เขาพากลับมาก็จะไม่เอาเรื่องเขาหรอกครับ
ไม่เอาเรื่องเลยนะ
ไม่เอาเรื่องผมยกให้เขาแต่ก็ให้พาหลานกลับมาแค่นั้นนะจะไม่เอาเรื่องอะไร จะไม่โกรธไม่แค้นอะไรครับ ขอให้กลับพากลับมา
ครับ
ทุกอย่างจะยกโทษให้ทั้งหมด จะไม่เอาเรื่องทั้งหมด
ครับ ปกติถ้าเขาไม่พาไปไหนวันสองวันสามวันที่เขาเคยทำบ้างบ่อยไหม เขาพาไปโน่นมานี่บ่อยไหม
มีระยะหลังได้บ่อยครับ
เมื่อก่อนยังไม่เคย
ไม่เคย
มีสักเดือนสองเดือนหลังนี้ถูกไหม
ครับ
พาไปไหนเขาอ้างว่าพาไปไหน
พาไปทำงานไปร้อยวันไรมั่งไปนอนบ้านเพื่อนมั่งอะไรเงี้ยไปเที่ยวนั่งรถแอร์รถเมล์มั่งอะไรเงี้ยเขาต้องการจะหนีผัวเขา ผมไม่เข้าใจกับเรื่องเรื่องของเขา
คือจะหนีผัวแล้วมาเกี่ยวอะไรกับหลานเรา
แต่ก็ห่วงหลาน ครับ
นะแต่ก็ที่สุด
ครับ
ก็ไม่ระแคะระคายก่อนหน้านี้ไงใช่ไหม
ครับครับผม
ไม่คิดว่าถึงขนาดจะเอาไปเลย
ครับผม
ฮะ เขาเคยขอไหม
เขาเคยขอเป็นไว้เป็นลูกแต่ผมไม่ให้ครับ
นี่ไง เขาต้องเคยขอใช่ไหม
ผมไม่ให้เคยขอเป็นลูกหลายครั้งแต่ผมไม่ให้
เขาขอว่าไง
ถ้าเกิดให้นอกจากพ่อแม่มาเอาผมยกให้ แต่คนอื่นผมไม่ให้เพราะว่า ตัวฐานะแล้วก็เหมือนกับผม ก็ไปไม่รอดแล้วครับกลัวเด็กไปลำบาก ถ้าเผื่อคนที่เขาขอนะ เขาร่ำรวยมีฐานะดีนะผมอาจจะให้ครับ ถ้าเขาไปทางที่ดีมีอนาคตที่ดีนะ ผมให้ได้ แต่ถ้าฐานะอย่างนี้ผมให้ไม่ได้
เพราะจะเอาหลานเราไปลำบาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ยังติดต่อไม่ได้
ครับผม
นะแล้วถ้าลุงมีโอกาสเนี่ยไม่ได้พูดกับเขามาตั้งวันที่3ถูกไหม
ไอ้สี่ครับ
วันที่4เนี่ยไม่ได้พูดกับเขามาเลยเนี่ยยายสำราญเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่ออะไร
สำราญประสสุขครับ
สำราญประเสริฐสุขเรียกสำราญเนี่ย
เขาชื่อจิมครับ
ชื่อจิ๋ม
ครับผม
เรียกเขาว่าจิ๋มเขาเรียกลุงว่า
ลุงแจ่มครับ
เรียกลุงแจ่ม
ครับผม
นะถ้าจิ๋มดูอยู่ ตอนนี้ นะคุณลุงมองกล้องไหน กล้องนี้นะคุณลุงมองที่กล้องนี้ ถ้าจิ๋มดูอยู่ คุณลุงมองกล้องนี้แล้วพูดกับจิ๋ม เชิญนะ
ขอให้เอาหลานกลับมา ลุงไม่เอาเรื่องหรอกจะยกโทษให้ทั้งหมด ทุกอย่างจะไม่เอาเรื่องไม่เอาโทษเอาภัยทั้งนั้น ไม่ต้องโกรธแค้นกันนะ ขอให้หลานกลับมาโดยสวัสดิภาพนะ ปู่ห่วงหลาน พากลับมาเถอะคิดถึง คิดถึงนะกลับมาเถอะขอให้กลับมา เธอกลับมาแล้วจะถอนแจ้งทั้งหมดจะไม่เอาเรื่องไม่ต้องกลัวหรอกนะ ขอให้พากลับมา
ถ้าน้องเนยเขาอยู่ปกติเวลานี้ทำอะไรกัน เย็นๆเนี่ย ลุงคงกลับจากเก็บของเก่าใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นเวลาปกติถ้าเขาอยู่อ่ะ
เขาอยู่บ้านเนี่ยผมเก็บของเก่าเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยเขาจะโทรไปหาผม ให้ผมขับรถคันนี้
ขับรถคันนี้
ครับเพื่อมารับเขา
คันที่เห็นเนี่ย
ขับรถคันนี้เพื่อมารับเขา มารับเขาที่บ้านนี่ครับ แล้วเขาจะไปที่วัดแจ้งครับแล้วคนนี้แหละมารับแล้วคนนี้ หลานผมจะต้องนั่งหน้าตัวคนนี้ลูกสาวเขาจะเป็นคนขับ ผมจะนั่งหลังแล้วก็มีคนนี้นั่งด้วย ถ้ามีผู้หญิงลูกเขาอีกคนนั่งตรงนี้มันก็ไปกระบะไปเลย
คือผู้หญิงคนเสื้อขาวเนี่ยคือลูกสาวของประเสริฐ
ครับผม
ลูกสาวของยายจิ๋มเนี่ย
ครับผม
นะ
ครับ นั่นก็ให้ผมพาไปวัดทุกวันทุกวัน
ปกติเล่นอะไรกับหลานเนี่ยลุง
ไหนฮะ
เวลาอยู่กลางคืนเล่นอะไรกันกับหลาน
ผมไม่กลางคืนไม่ค่อยได้ไปเพราะเป็นบ้านเช่าไม่ค่อยไปเท่าไหร่
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขามาอยู่กับลุงเนี่ยหรือว่าเวลาไหนยังไงเล่นอะไรกับหลาน หยอกหลานอ่ะ
ก็หยอกล้อเล่นบ้างอุ้มเล่นบ้างเดินเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ฮะแต่เขาฉลาดใช่ไหม
ครับผมเขาคนฉลาดเขาคนรู้
เขาฉลาดรู้ความ
เขาฉลาดครับรู้ครับ
ไม่อย่างนั้นคงจะไม่เอาข้าวที่ลุงป้อน
ครับ
เอาจากปากเขามาป้อนคืนให้ปู่
ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจิ๋มนะฮะสำราญประเสริฐสุขรีบเอาหลานเข้ามาคืน แล้วจะไม่เอาเรื่อง
ไม่เอาเรื่องครับผมไม่
ย่าน้อยก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ จะอยากได้หลานคืนทุกวันนี้ ถ้าได้หลานคืนเมื่อไหร่ก็ ที่แจ้งไปก็จะยุติ ยกความกันไป มันไม่เอาเรื่องแล้ว
นะ และคราวนี้ถ้าได้มาก็คงจะไม่ให้คนอื่นเลี้ยงแล้วมั้ง
ไม่ให้แล้วครับไม่ให้แล้ว
สุดท้ายนะฮะหลานรู้ความใช่ไหม
ครับผม
คุณลุงพูดกับหลานพูดกับน้องเนยเนี่ย เชิญเลยฮะ เชิญเลยครับคุณลุงฮะ
พูดดี
ถ้าหลานมีโอกาสดูอยู่เนี่ย ตรงนี้ คุณลุงฮะ ถ้าหลานนั่งดูทีวีอยู่ตอนนี้คุณลุงจะบอกเขาว่า
ปู่คิดถึงหลาน อยากเห็นหลาน อยากให้หลานกลับมานะมาอยู่กับปู่ กลัวปู่กลัวหลานจะไปลำบากนะ อยากให้หลานกลับมา ปู่คิดถึง ปู่คิดถึงหลานนะ กลับมาก็จะไม่ให้ไปไหนแล้วปู่จะดูเอง กลับมาเถอะ
ขอให้โชคดีครับ
ครับผม
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ